สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน วันนี้สาวดำพารวยนะคะก็ได้ไป เอา ไปไหว้หลวงปู่แล้วก็ขออนุญาตเอา พานที่ใส่ พานที่ใส่ เจ้าหลวงปู่เนี่ย มาขอโชคขอลาภนะคะเพราะว่าตั้งแต่ สาวดำได้ไปกราบไหว้กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงเนี่ย นะคะสาวดำก่อนที่จะเปิดช่องเป็นของตัวเองเนี่ยนะคะ ก็ไปเจอกับน้องทิศพันธ์นะคะ ก็พาไปกราบไหว้แล้วก็ได้โชคมาสองสองอ่ะนะคะที่สาวดำ ไปกราบขอท่านจากวันนั้นสาวดำก็เลยมาขอเปิดช่องนะคะเพื่อเพื่อทำเป็นช่อง YouTube ช่องนี้แหละช่อง สาวดำพารวยช่องดำมหาเสน่ห์ channel นะคะ ก็สาวดำก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาแล้วก็คนที่ดูแล วัดหรือว่าดูแลสถานที่ กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงเนี่ย นะคะก็แนะนำนะคะ แนะนำมาว่ากราบไหว้แล้วก็ขอให้อุ้ยได้เห็นเลขอะไรเนี่ย นะคะกราบไหว้แล้วก็ขอให้เอาถุงอะมาขออ่าที่เท่า อ่าหลวงปู่สวงเอาใส่ถุงมาแล้วให้เอามาใส่พานกราบไหว้ที่บ้านโอ้ยแฟนคลับจ๋าสาวดำในขณะขณะที่วางไว้แล้วก็สาวดำก็มาตั้งกล้องเนี่ย สาวดำเห็นเลขเบลเลอร์เลยค่ะแฟนคลับเห็นหรือยังคะ ยังพูดไม่จบเลย โอ้สาวดำเห็นเป็นอะไรเนี่ยสาม เดี๋ยวก็ยี่ตาดีๆก่อน เป็นงั้นได้ไงเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะคะ สาวดำก็ยี่ตาดีๆก่อน แฟนคลับเห็นเหมือนสาวดำไหมคะโอ้โห วิเลขสวยมากเลยค่ะเอาเดี๋ยวปากกามาเขียนมาก่อน เลขสวยมากเลยค่ะแฟนคลับจ๋า สาวดำเห็นเป็นเลขสาม เนี่ยค่ะ แฟนคลับดูนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเนี่ยเลขสามเห็นไหมคะ เนี่ย เลขสามตัวอย่างงามเลยค่ะ สามนี่หกค่ะ เนี่ยห้านี่เลขห้าไหมเนี่ย เลขห้าหรือเลขศูนย์เนี่ยเลขห้านะ เนี่ยสามนี่ก็หกเนี่ยค่ะ เออ แฟนคลับเห็นเป็นตัวไหนคะ เห็นเหมือนสาวดำไหม นะคะ เห็นเป็นเลข อันนี้มันเลขสองไหมเนี่ยเลขใช่เลขสองหรือเลขอะไรเนี่ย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  เลขสอง เลขสองนี่เลขศูนย์ด้วยไหมเนี่ยศูนย์หรือสาม แต่เลขสามนี่สวยค่ะ สามหกนี่สวยเลยค่ะ อันนี้เป็นสองเป็น อะไรเนี่ย เดี๋ยวดูดีๆก่อนนะคะ อืมเป็นเลขอะไรคะ แฟนคลับเห็นตัวไหนบ้างคะ ช่วยกันดูนะคะแฟนคลับจ๋าใครเห็นเลขอะไร กันนะคะคอมเมนต์บอกเพื่อนๆด้วยนะคะ โอ้สาวดำเห็นอันนี้เป็นห้าสามนี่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 เห็นไหมคะ นี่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 ค่ะนี่นี่นี่ นี่ห้าสามนี่ นี่ห้าสาม เอ้าข้างบนเป็นอะไรนะ ข้างบนเป็นอะไรเป็น นี่โอ้ยหลวงปู่ขอให้ลูกเห็นชัดๆด้วยเถอะหลวงปู่ แต่ที่เห็นชัดก็มีสามเนี่ยนะคะเนี่ยสาม เนี่ยเลขสามเบลเลอร์เลยเลขสามสวยมากเนี่ยเลขหกตัวนิดเดียวนี่นี่หกเนี่ย นี่สามหกอันนี้เป็น เป็นสองไหมเนี่ย เออสาวดำเห็นอันนี้มันเป็นเลขศูนย์หรือเลขห้าหรือเลขสามเนี่ย นะคะ เออ ดูนะคะแฟนคลับจ๋าดู ดูด้วยกันนะคะต่างคนต่าง เห็นไม่เหมือนกันนะคะแล้วแต่บุญภาวาสนาใครหลวงปู่ตั้งแต่สาวดำเอามาเนี่ยถูกสี่งวดแล้วนะคะตอนใหม่ๆตอนหลังมาก็ มีเข้าตัวเดียวงวดหนึ่ง แล้วก็อีกมางวดหนึ่งก็ เข้ากลับเข้าตัวกลับ เข้าตัวกลับต่อมาก็เป็นโควิดนั่นแหละค่ะสามงวดก็ไม่ได้ดูแล้วงวดที่สี่สาวดำก็ไม่ได้ดูเลย ก็มาดูงวด งวดวันนั้นสะอันนั้นเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้างวดนี้ค่ะ ตั้งแต่เอามาเนี่ยเก้างวดนี้นะคะ เก้างวดนี้นะสาวดำได้เอามาลงเอาลงเอาท่านลงมาดู นะคะโอ้อันนี้เป็นอันนี้เป็นสอง สองห้าไหมเนี่ย เนี่ยสองห้าหรือสามห้าเนี่ยนะคะแฟนคลับดูนะคะ ตรงเนี้ยสามหก เนี่ยสามหก อันนี้เป็นสองเนี่ย สองห้านะคะ สองห้าอันนี้เป็นสามหกแฟนคลับเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันนะคะ นะคะคอมเมนต์บอกเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ อันนี้ อันนี้เลข เลขสาวโคราชนะคะ สาวโคราชให้มานะคะสาวโคราชให้มาก็จะมี มีศูนย์สองหนึ่ง สองเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ดสามแปดของสาวโคราชให้มาห้าหางนะคะ ให้ให้ศูนย์สองหนึ่ง สองเจ็ดสองเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามแปดของสาวโคราชนะคะ ถ้าของหลวงปู่สวงเราแฟนคลับมองเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ นี่ของสาวโคราชให้มาแล้วนะคะ สาวโคราชให้มาแล้ว แล้วก็มี ของใครเนี่ย สาวดำจะรวมๆให้เลยนะคะนี่สาวอะไรเนี่ย สาว ของสาวปุกกี้เหรออ๋อน้องปุกกี้ที่เคยให้อ่า ที่เคยให้อะไรในหวยฮานอย นะคะแต่ที่นี่สาวดำไม่ได้ทำแล้วนี่อ๋อเพิ่งจะเห็นนะคะของน้องน้องปุกกี้ให้มานะคะ ของน้องปุกกี้ให้มาก็มี หก สองแปดนะคะ ให้มาหกสองแปดนะคะแล้วก็ สี่ หกแปดนะคะ แล้วก็ให้มาสี่ สองสามนะคะน้องปุกกี้ให้มาสามหางนะคะหกสองแปด สี่หกแปด สี่สองสามนะคะน้องปุกกี้ให้มานะคะ อ่าน้องส่วนของสาวโคราชก็มีศูนย์หนึ่งสอง สองเจ็ดสองเจ็ด หนึ่งสามเจ็ดสามแปดนะคะ ค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ เดี๋ยววันนี้สาวดำอัดคลิปนี้ลงคลิปนี้แล้วก็จะอาบน้ำแล้วก็จะไปที่ร้าน ผลเจี๊ยบผลไม้ที่อำเภอแวงน้อยค่ะ แต่ของลูกก็จะให้มาตัวไหนนะคะสาวดำก็ว่าจะ ลอง หลังงวดเนี้ยของน้องเจี๊ยบอะนะคะ ก็จะลองงวดนี้นะคะของน้องเจี๊ยบนะคะสาวดำ แต่ทุกทุกที่ทำทำหวยมาหลายงวดแต่สาวดำไปเอามาก็รู้นะเขาของเขาเข้าทุกงวดเลยนะคะ เลขวิ่งเขาไม่เคยพลาดเลยนะคะสามตัวเขาเนี่ย แต่สาวดำก็ไม่เคย อ่า นั่นเลยนะคะมีแต่แฟนคลับทักมา แฟนคลับทักมานะคะ <coughs> เอ๊ะทำไมสาวดำเห็น นี่นะนี่ ทำไมมันเป็นสามหกอันนั้นน่ะเป็นสองห้า ตัว ข้างบนเป็นสองห้าข้างล่างเป็นสามหกเลย <laughs> นะคะ แฟนคลับดูนะคะว่าได้เลขอะไรโอ้ยหลวงปู่ ขอให้โปรดภัยด้วยเถอะนะ นะคะขอให้ แฟนคลับลูกถูก หวยด้วยเด้อ ขอให้ถูกทุกๆคนค่ะ ขอให้แฟนคลับลูก ถูกหวยทุกคนขอให้เขามีเงินมีทอง อย่าให้เขา ขาด ไม้ขาดมืออย่าให้เขาขาดเหลือ ใดๆขอให้เขามีแต่ มีอยู่มีกินดีขึ้นดีขึ้นถึงไม่ไม่ถึงกับเป็นเศรษฐีก็ขอให้เขาอย่า อย่าขัดสนนะคะ ขอให้เขาอย่าขัดสนแบบขอให้เขา เงินทองไหลมาเทมาขอให้ราบรื่นไม่ว่าจะ หาสิ่งใดไปค้าขายก็ขอให้ทุกคนค้าขายขอให้ขายดิบขายดี การเงินก็ขอให้คล่อง หมุนหมุนเวียนคล่องแคล่ว ทุกๆคนขอให้เขา อ่าอย่าลำบากนะคะให้เขามีอยู่มีกิน นะคะให้เขามีอยู่มีกินให้เขาพอปากพอท้อง อย่าให้เขาทุกข์ กายทุกข์ใจเถิดหลวงปู่หลวงพ่อช่วย ลูกหลานเหลนหลอนทุกคนได้เถิด นี่มัน ดูยังไงก็เป็นเลขสองห้าชัดเจนเลยนะสองห้า แล้วก็สามหก ท่านให้สองตัวหรือเห็นไม่ตรงปกติก็จะมีตรงกันเนาะ ข้างบนเป็นอะไรสามห้าหรือเปล่าแฟนคลับดูนะคะดูนะคะ เลข แม่กองนี่ก็เลขสวยเหมือนกันนะ ของแม่กองให้มาหกสี่สามหกหนึ่งสี่หกหนึ่งห้าแปดหนึ่งหก <laughs> ของแม่กองของแม่บัวก็ห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งเจ็ด สี่หกห้าหกแปดสี่หกห้าแปดนะคะ อืม ก็หลายๆท่าน นอกนั้นก็ให้มาคนละสองตัวสามตัว เลขสาวชัยภูมินี่ให้มาแปลกกว่าเพื่อนเลยให้มาสามสามห้า สามหกห้าสามแปดห้าให้มาสามตัวแค่นี้เลขของสาวชัยภูมินะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะแฟนคลับจ๋าเดี๋ยวสาวดำก็ลงคลิปนี้แล้วก็จะอาบน้ำแล้วก็ จะไปนู่นแล้วค่ะไปหาน้องเจี๊ยบนะคะ ไปที่ร้านผลไม้น้องเจี๊ยบที่ ที่ที่ที่อำเภอแวงน้อยนะคะไปตามติดก่อนแฟนคลับคอมเมนต์มาเยอะมาก โอ้ไปสาวดำก็ยังไม่ได้ตอบแฟนคลับอยู่นั่นน่ะ โอ้ลอตเตอรี่สามสี่งวดห้างวดยังไม่ได้ตอบเลย โอ้ยังไม่ได้ตอบเลยเนี่ย โอ้ยเพิ่งจะดูว่าเต็มอยู่ในเนี้ย <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะช่องสาวดำพารวยเป็นเพียงสื่อกลางแนะนำแนวทางให้ท่านได้หาซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะคะหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ไม่แน่นะคะอาจจะเป็นท่านก็ได้วันที่หนึ่งหรือวันที่สิบหกทุกวันที่หนึ่งทุกวันที่สิบหกก็จะมีเศรษฐีหน้าใหม่ขึ้นมาทุกทุกวันที่หนึ่งทุกทุกวันที่สิบหก เพราะฉะนั้นเราต้องให้กำลังใจตัวเองและให้กำลังใจอยู่เสมอว่าสักวันหนึ่งอาจจะเป็นเรานะคะสำหรับแฟนคลับที่อยากจะได้หวยซองน่ะนะคะสาวดำก็ บอกแฟนคลับไปตามตรงนะคะว่า ห้างวดเนี่ย นะคะสาวดำก็ฮึดสู้ว่ายังไงก็ขอให้ได้ยังไงก็ขอให้ถูก แต่มั่นใจแหละค่ะสาวดำงวดนี้เพราะว่าอาจารย์พี่ลุงพี่หนูก็มั่นใจก็บอกมาว่ามั่นใจนะคะมั่นใจ สาวดำก็จะก็จะไม่ไปซื้อตัวอื่นนะคะก็สาวดำบอกแล้วว่า คำไหนคำนั้นนะคะ เราต้องสู้ไปด้วยกันสาวดำเอาเฉพาะคนที่สู้เท่านั้นนะคะ สู้ไปด้วยกันนะคะ บอกอาจารย์แล้ว ถ้า ตั้งห้างวดนี้ไม่เข้าก็ให้มันรู้ไปอาจารย์บอก <laughs> ห้างวดนี้ไม่เข้าให้มันรู้ไปทำมาตั้งสามสี่สิบปีแล้วนะคะ <laughs> นะคะอ่าโอเคจ้าขอให้ทุกๆท่านโชคดีโชคดีนะคะ